พร้อมร้อนแรง ทีมชาติไทย U23 พร้อมลุยอินเดีย U23 ในนัดสุดน่าดู เกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษ ช่วงฟีฟ่า เดย์กำลังจะมาถึง วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 เวลา 17 นาฬิกาทีมชาติไทย U23 จะเปิดบ้านพบทีมชาติอินเดีย U23 บนสนามธรรมศาสตร์ สเตเดียมถ่ายทอดสดผ่าน YouTube BG Sports และแอปพลิเคชัน Truevision NOW แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจทั้งสองทีมมีประวัติการแข่งขันที่น่าสนใจ ด้วยผลการเล่นในอดีตที่ผสมผสานความชนะและแพ้ ทำให้เกมครั้งนี้เต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้น ดูจากฟอร์มล่าสุดทีมชาติไทย U23 ดูเหนือกว่าเล็กน้อย พวกเขามีผลการเล่นที่สม่ำเสมอชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัด ใน 5 นัดล่าสุดส่วนอินเดีย U23 ผลการเล่นนอกบ้านของพวกเขายังไม่แน่นอน แพ้ 2 นัดชนะ 2 นัดและเสมอ 1 นัด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดการคุมจังหวะกลางสนามจะเป็นปัจจัยสำคัญหากไทย สามารถควบคุมได้พวกเขาจะมีโอกาสปิดเกมได้มากกว่าแต่อย่าลืมว่าอินเดียมีพลังเกมบุกที่น่ากลัว คุณคิดยังไง ทีมไหนจะชนะในเกมครั้งนี้ ทีมชาติไทย U23 จะสามารถใช้ประโยชน์จากฟอร์มที่ดีของตัวเองได้หรือไม่ หรือว่าอินเดีย U23 จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ได้บนอาณาจักรของไทย ผลที่คาดหวัง ทีมชาติไทย U23 ชนะทีมชาติอินเดีย U23 2-1 แต่อย่าลืมว่าในโลกของฟุตบอลอะไรก็เป็นไปได้